อึบอ่าวันนี้ผมและน้องพลทหารลงมาประจำการช่วยเหลือพี่น้องชาวบ้านบ้านผาบ่องใต้หมู่ที่ สิบสอง จังหวัดแม่ฮ่องสอน ที่บ้านเรือนได้รับความเสียหายจากอุทกภัยน้ำป่าไหลหลากพัดพาเศษขี้โคลนขี้ตมมากองเต็มพื้นบ้าน โดยเหตุการณ์อุทกภัยน้ำป่าไหลหลากในครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม หกแปด ที่ผ่านมาในช่วงเวลาตีสามถึงตีห้าถือว่าเป็นช่วงเวลาที่กำลังนอนหลับไหลอย่างสบายใจยังไม่อยากลุกตื่นจากที่นอนไปไหนครับ แต่ใครจะไปคาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้ชีวิตชาวบ้านผาบ่องจังหวัดแม่ฮ่องสอนต้องจดจำไปอย่างไม่มีวันลืม ที่ต้องตกใจตื่นขึ้นมาพร้อมกับเจอกระแสน้ำป่าที่ไหลพัดพาทั้งต้นไม้ต้นหญ้าเศษปฏิกูลลอยมากับน้ำและมากกว่านั้นมีทั้งทรัพย์สินของมีค่ารถราม้าช้างต่างถูกกระแสน้ำป่าพัดพาหายไปเหลือทิ้งไว้แค่เพียงร่องรอยความเสียหายให้ดูต่างหน้าครับ กว่าจะทำการฟื้นฟูบ้านเรือนให้กลับมาในสภาพเดิมคงต้องใช้เวลาพอสมควร ผมจ่าโอพาชมรวมถึงน้องทหารขอเป็นกำลังกายกำลังใจช่วยเหลือชาวบ้านพี่น้องผู้ประสบภัยให้มีขวัญกำลังใจที่ดีและเข้มแข็งผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปได้ด้วยดีครับ